ทีนี้ ถัดมาเนี่ยเคสของคุณยาย88ปีนะ เรื่องนี้ผมจะเล่าซ้อนกันอีก2เรื่อง ที่มันสนุกคือว่า อันนี้เขาบอกว่าคุณยาย88ปีกินแล้วแข็งแรงสดชื่นโทรศัพท์มาเสียงดังชัดแจ๋วขึ้น เอาจริงๆเนี่ย88ก็เลขมงคลนะดูสวยดีในทางจีนนะครับ นี่คืออายุ9จะ90ก็คือใกล้100แล้ว พลังในร่างกายรับรองว่าไม่มีแต่ว่ากลายเป็นว่า หน้าตาเขา เรียกว่าสดชื่นแจ่มใสเป็นมีพลังในการพูดคุยชีวิตมีชีวิตชีวา เชื่อไหมว่า อาหารเสริมตัวนี้ทำให้หลายๆบ้านที่มีคนแก่นะลุกมาตัดหญ้าแล้วลูกหลานงง คือคนแก่เนี่ยเขาอยากทำอะไรเยอะแยะเลยแต่ไม่มีแรงเนาะ หลายบ้านบอกว่าแม่ลุกมาตัดหญ้าแม่ปีนต้นไม้ สัปดาห์ที่แล้วพี่แมปมา แม่ย้ายกระถางต้นไม้จนบ้านเนี่ยกลายเป็นป่าอเมซอน คือเขามีอะไรอยากทำเยอะแต่เขาไม่มีแรง กินแล้วมีแรงบอกเฮ้ยเคสนี้ยืนยันเอามาโชว์หน่อย นะครับอันนี้ประมาณว่ากินแล้วสดชื่นซึ่ง คนอายุจะเกือบ100ครับแล้วมีพลังมากขึ้นลูกหลานก็ตื่นเต้น ในกรณีที่ใกล้เคียงกันนะครับ ผมมีพี่คนหนึ่ง เราเพิ่งรู้จักกันไม่นานผมมองสัมผัสเขาคือเขาเป็นคนนิสัยดีมาก เขาก็มีแม่ที่รักแม่ที่เขารักก็รุ่น78อ่อนกว่าในเคสเนี่ยผมก็ส่งเคสนี้เขาดู แม่เขาอ่อนกว่าคนนี้10ปีก็คือ78แม่ก็ป่วยไม่แข็งแรงตามสภาพ อยู่บนชั้น3นะครับบ้านก็จะเป็นตึกแถวละมั้งอยู่ชั้น3แล้วแม่ก็จะไม่ค่อยลงมาจะอยู่บนหอคอยแล้วไม่ลงมา เพราะการลงมาของแม่คือถ้าแม่ลงมาปุ๊บแม่ต้องใช้พลัง ถ้าแม่ลงมาก็คือ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะลงมาทีหนึ่งอยากเจอลูกหลานนะแต่ เข้าใจไหมว่าฉันก็ไม่มีแรง พอกินนี่ไปหลับดีขึ้นมีแรงเยอะขึ้น ลงมาน่าจะวันเว้นวันมั้ง เขาบอกว่าปกติถ้าแม่ลงแม่ต้องมีการลงแล้วหยุด เหมือนอาการคล้ายๆพี่ที่เขาเป็นมะเร็งพี่ดีอะเดินบันไดลงมาแล้วต้องหยุดหยุดหยุดเพื่อหายใจเพื่อออกแรงในแต่ละก้าว เขาสังเกตว่าหลังจากทานBLS365แม่เดินปับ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  รวดเลยขึ้นก็ขึ้นรวดเลย เป็นตัวบอกว่ามีแรงถูกไหมฮะ แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงเขาอยากจะมี กิจกรรมทำอะไรแต่ร่างกายไม่ให้ก็เลยต้องนอนสม อันนี้คนที่สองนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ของพี่แหม่มนี่แหละคุณแม่ก็ย้ายกระถางต้นไม้รอบบ้านทั่วบ้านใช่ไหมครับ ผมชอบเรื่องพี่แหม่มคือคุณแม่เป็นงูสวัสด์ มันก็มีการเจ็บของเวลาโดนแดดโดนอะไรแล้วคือยาหมอปัจจุบันทำให้หน้าเขากลับมาสวยแล้วล่ะ แต่มันเจ็บใต้เนื้อตายไปปมประสาทคือเจ็บแต่ถ้าทานBLS365กลายเป็นว่าทานวันละ2เม็ดเขาเจ็บน้อยลงเขาก็กินวันละ2เม็ด มีวันหนึ่งแม่ก็คิดว่าเอ๊ะถ้ามันดีแบบนี้กินวันละ4แล้วกันพอแม่กิน4ปุ๊บแม่บอกว่าลูกแม่อยากกินวันละ4เม็ด เพราะว่าความเจ็บไม่มีเลยแล้วสดชื่น มันเป็นตัวบอกครับว่า ทานเยอะๆยิ่งดีสำหรับคนอายุมากเพราะว่าร่างกายมันไม่มีกำลังไม่มีเซลล์ อีกท่านหนึ่ง มีพี่ๆอีกท่านหนึ่งผมเล่าเรื่องนี้ปุ๊บ พี่คนนี้ก็สวนมาบอกบ้านฉันก็เป็นเหมือนกันแม่อยู่จังหวัด ไม่แน่ใจว่ากาฬสินธุ์หรือศรีสะเกษนะครับ เขาก็รักแม่อยากไปเยี่ยมแม่ แล้วเขาก็รู้ว่าอาหารเสริมนี่มีใช่ไหมรู้จักผมเอาไปให้กิน กลายเป็นว่าแม่กินวันละ4 เม็ดผมบอกอ้าวทำไมต้องให้กิน4 เม็ดนะพี่ แล้วเขามีความสุขที่แม่กิน4 เม็ดเพราะว่า ปกติแม่ตื่นตี 4แล้วโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งแต่พอแม่กินก่อนนอน2ท้องว่างกลางวัน2มั้ง แม่นอนหลับถึง8 โมงเช้าผมอ้าว แม่ตื่นตี 4ไม่ดีหรอกแกบอกว่าแม่ชอบลุกมาทำอะไรไม่รู้แต่แม่ไม่ได้แข็งแรงนะการลุกคือเขานอนไม่ได้ แต่นี่เขาสดชื่นแข็งแรงเขานอนเยอะขึ้น ลูกหลานรู้สึกว่าดูแลเขาง่ายขึ้น บอกว่าแม่พี่กินวันละ4เหมือนเคสที่น้องบอกเลยว่าบ้านพี่แหม่มกินวันละ4ผมก็เลย เข้าใจว่าวันหนึ่งถ้าผมแก่สิ่งที่ผมมองไม่เห็นคือ เราต้องโดบเยอะขนาดไหน ผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าผมจะกินอย่างเงี้ยนะครับอาหารเสริมที่ผมรู้ว่าดีเนี่ยจริงๆผมต้องกินอย่างอื่นนะเพราะว่า มันไม่ได้เป็นโปรตีนตอนนี้ผมมีภาวะโปรตีนน้อยเกินไป นะครับ ไขมันลดลงผมกินน้อยลงมันไม่ค่อยอยากอาหารมันก็แข็งแรงดีแต่มันน้อยเกินไปต้องเพิ่มโปรตีน อันนี้ไม่ได้เป็นโปรตีนนะมันเป็นอะไรหลายๆอย่างแต่มันไม่ใช่ตอบโจทย์ทุกเรื่องนะ ผมก็บอกตัวเองว่าอีก10 ปีข้างหน้า ผมจะต้องมาบอกตัวเองต้องนั่ง time machine มาบอกว่าผมต้องกินวันละกี่เม็ดถึงจะดี ก็เลยเอาเป็นว่าตัวเองเลยบอกเองว่าจะต้องกินวันละ 2-3 เม็ด เพราะเดิมทีผมกินวันละเม็ดเพราะว่ากิน2 เม็ดมันจะมีอาการคันตาหรือขี้ตาไหล นะครับเพราะว่ามีปัญหาที่ดวงตามันก็ซ่อมขี้ตามันก็ออก บอกตัวเองว่ากินวันละ 2-3 เม็ด2 เม็ด 2 เม็ดทุกเช้าแล้วก็กลางคืนถ้าว่างไม่ลืมกิน1 เม็ดเอาให้เยอะที่สุด วันที่เราอายุมากกว่านี้เราจะภูมิใจหรือสบายใจมากว่าวันนี้ที่อายุเท่านี้มึงดูแลตัวเอง พอตอนตัวเองแก่ไม่ต้องมาด่าตัวเองบอกว่าโดบแล้วโดบแล้วแกกินเยอะแล้วนะครับเพราะที่ผ่านมาผมก็คือกินแค่เม็ดเดียว ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 2-3 เม็ด ก็ไม่ใช่ปัญหาเราเสียตังค์ซื้ออะไรที่แพงกว่านี้ แล้วไม่มีประโยชน์มากกว่านี้ก็มีอันนี้คือมุมมองที่ผมบอกตัวเอง นะครับฉะนั้นผมเป็นเพื่อนท่าน เอาเรื่องที่ทุกข์ที่สุด เอาเรื่องที่แปลกที่สุดเอาเรื่องที่สบายใจที่สุดมาคุยกันและอย่าลืมว่า เข้าใจชีวิตใหม่นะครับทั้งภาคของร่างกายทั้ง การทำใจให้มีความสุขแล้วก็บริหารเวรกรรมด้วย นะครับ ปรัชญา ความเป็นเพื่อนท่านเมตตาซึ่งกันและกัน ผมก็มีแบบนี้เป็นธรรมชาตินะครับ